สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ จะหมายถึงการต่อสู้ การบุกเบิก จะหมายถึงความพยายาม ความมุ่งมั่นอุตสาหะ และดาวพระอังคารก็ยังเป็นตัวแทนในเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระอังคารครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนั่นเองค่ะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ แต่การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการมาที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เพราะดาวพระอังคารเป็นทั้งเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นทั้งเทวีโชคควบรวมสองตำแหน่งกันเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าดาวพระอังคารจะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งถือว่าเป็นเรือนเสีย แต่การ เอ่อ ที่เราได้พิจารณาเห็นถึงตำแหน่งของดาวพระอังคารนั้นแล้ว ก็ต้องบอกว่ามันจะมีมุมที่ดีเข้ามาต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอน ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนั่นก็หมายถึงเรื่องของจิตใจบุคลิกลักษณะนิสัยดาวพระอังคารเป็นดาวมรณะมันนั่นก็หมายถึงเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการย้ายจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่งจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งมรณะหมายถึงมรดกก็ได้มรณะหมายถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ก็ได้หมายถึงอุบัติเหตุหมายถึงความผิดหวังหมายถึงของเก่านะคะหมายถึงปัญหาหรืออุปสรรคก็ได้ความหมายมันค่อนข้างกว้างนะคะและในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ประการแรกเลยค่ะสมัยจะต้องเตือนชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของสุขภาพเพราะดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนมรณะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่ในระยะนี้คุณจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายป่วยนะคะปวดเนื้อปวดตัวหรือว่าถ้าไม่ใช่ตัวคุณเนี่ยก็จะเป็นคนใกล้ตัวนะคะที่มีเกณฑ์ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้หรือมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่มันกำลังกำเริบนะคะรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางต่างๆนานาสมัยจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงระยะเนี้ยสิบห้าพฤศจิกาไปจนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาให้ระมัดระวังทั้งเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนขับรถขับราต่างๆระมัดระวังให้มากขึ้นจะดีที่สุดเลยนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนเสียก็จริงแต่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเป็นเกษตราธิบดีสมัยมองว่ามันจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะมีเรื่องดีตามมามันเหมือนเป็นทุกขลาภก็ว่าได้นะเพราะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นทั้งเกษตราธิบดีและก็เป็นทั้งเทวีโชคนะคะถือว่าเป็นทุกขลาภได้เลยนะคะมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่อยากจะให้มันเกิดแต่สุดท้ายพอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราก็เสียใจเราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันก็มีข่าวดีเข้ามานะมันก็มีเรื่องราวดีๆตามเข้ามานะจนทำให้คุณสามารถที่จะลืมเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไปได้นี่ค่ะลักษณะนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษและไม่พอเท่านั้นดาวพระอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนมรณะเด่นชัดในเรื่องของมรดกในเรื่องของการรับอะไรบางอย่างจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะคำว่ารับมรดกเนี่ยอย่านึกถึงแค่รับที่รับทางการโอนโฉนดจากพ่อแม่นะคะการได้มรดกจากปู่ย่าตายายอย่ามองแค่นั้นการได้รับมรดกเนี่ยหมายความว่ามีคนที่ทำงานที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าคุณเนี่ยเขาออกไปเขาลาออกหรือด้วยเหตุจำเป็นอะไรก็ตามแล้วคุณได้ไปรับตำแหน่งนั้นแทนนี่ก็ถือว่าได้รับมรดกเช่นเดียวกันเป็นมรดกทางการงานนะคะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรที่คุณนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะขอให้มองในหลายแง่มุมนะและไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากขึ้นมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับทางไกล ทางต่างประเทศนะคะบางคนเนี่ยได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปในที่ที่คุณไม่เคยไปบางคนได้เดินทางไกลไปต่างประเทศลักษณะนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ชาวลัคนาราศีเมษท่านที่มีรถมียวดยานพาหนะเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของรถเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเป็นช่วงจังหวะที่ต้องทำประกันรถพอดีเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีการเดินทางบ่อยๆแล้วใช้เงินเยอะเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งเนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามาลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะโดยภาพรวมเนี่ยสมัยมองว่ามุมที่ดีก็มีสำหรับชาวเมษมุมที่ต้องระมัดระวังก็มีแต่ขอพูดถึงข่าวดีอีกประการหนึ่งนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงอันนี้เด่นชัดเลยเพราะว่าดาวพระอังคารนั้นโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะคะอาจจะมีคนเพศหญิงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในบางเรื่องบางราวหรือถ้าไม่ใช่เพศหญิงนะ อาจจะเป็นเพศชายที่มีบุคลิกลักษณะคล้ายผู้หญิงเนี่ยก็ได้นะคะได้รับการช่วยเหลือจากคนกลุ่มนี้ก็ได้นะคะในแง่มุมใดในแง่มุมหนึ่งเขาแนะนำเรื่องการงานเขาหาสถานที่ทำงานให้หรือว่าเขาอาจจะให้แง่คิดอะไรบางอย่างนะคะหรือบางทีเนี่ยเขามาช่วยคุณแก้ไขปัญหาก็ได้นะชาวลัคนาราศีเมษคะในช่วงนี้ปัญหาเก่าๆจะได้รับการคลี่คลาย นะคุณเจอปัญหาอะไรมาก่อนคุณทุกข์ใจอะไรมาก่อนช่วงนี้จะเริ่มเบาขึ้นบางขึ้นหาทางออกทางแก้ได้ดีขึ้นนะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นพยายามทำตัวให้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีจะดีที่สุดค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ